สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็จะเอากระสุน ลูกตอก ของ ค่ายใหม่ค่ายหนึ่งมาให้ดูกันเป็นการทดสอบกลุ่มกระสุน ที่ระยะ30 เมตร ตัวนี้เป็น18 เกรน แล้วก็ มี16 เกรนนะครับ ค่ายนี้มีอยู่2ขนาด มีอยู่2แม่พิมพ์ ก็ ชื่อค่ายว่า เด็กดอยทำมือ ผมทดสอบกลุ่มกระสุนแล้ว ที่ระยะ30 เมตรเนี่ยถือว่า กลุ่มพอใช้ได้นะครับ ก็จะเอามายิงให้ เพื่อนๆได้ชมกันว่า กลุ่มกระสุนดีขนาดไหน ที่ระยะ30 เมตรก่อน กระสุนพอใช้ได้นะครับ ไม่ถึงกับดีมากเพราะว่าดูๆแล้ว หัวกระสุนเนี่ยยังมีตะเข็บอยู่นิดๆหน่อยๆดูเหมือนเก็บงานมายังไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็กลุ่มใช้ได้นะครับ เดี๋ยวยิงทดสอบให้ดูเลยโอเคครับ ก็จะเริ่มจากการ ยิงเป้าแรกเนี่ยเป็ดนักล่าจะใช้ ฝาดำนะครับ ยิงให้ดูกันก่อน3นัด มาดูนัดแรกกันเลยครับ962 943 962เท่ากันที่ระยะ30 เมตร มาดู กลุ่มของ ลูกตอก เด็กดอยทำมือนะครับ5นัด เป้าข้างๆกัน5นัด เอา2กลุ่ม9 907 914เหมือนลูกน้องแกจะวิ่งช้ากว่าลูกค่ายเนี่ยวิ่งช้ากว่านิดหนึ่ง รูเดียวกัน903 925 4นัดแล้วเนาะ 897อ้าวนัดนี้ไม่ถึง900มา เอากันอีก เป้าข้างบนอีกเป้าหนึ่ง อีก5นัด921ลูกวิ่ง ประมาณนี่แหละครับประมาณ900ถึง920โดยเฉลี่ย903 925นัดนี้วิ่งเร็วกระสุนขึ้นสูง907มาดูนัดสุดท้าย เข้ารูเดิม3นัด918หมดละ เดี๋ยวเอาเป้ามาดูใกล้ๆมาดูกลุ่มกระสุนกันใกล้ๆนะครับ กลุ่มแรกที่ยิง ให้ดูก็คือ จะเป็นฝาดำนะครับ ฝาดำที่ระยะ30 เมตรก็เหรียญสลึงปิดมิด กลุ่มที่2เนี่ยยิงไป5นัดจะเป็นลูกของ เด็กดอยทำมือ ดูแล้วเหรียญสลึงนี่จะเอาไม่อยู่นะครับ ก็จะเป็นประมาณ เหรียญ50 ตังค์นะครับ เหรียญ50 ตังค์นี่จะเห็นขอบหน่อยๆถ้าจะให้มิดจริงๆก็ ต้องเป็นเหรียญบาทนะครับ นี่ เหรียญบาทนี่ปิดมิดเลยนะครับทั้งสองกลุ่มนะครับ กลุ่มนี้ก็เหรียญบาท เหรียญบาทปิดมิด จริงๆกลุ่มนี้เอาเป็นเหรียญสลึงก็ได้นะแต่ว่าแกมีนัดหนึ่งที่หลุดขึ้นไปข้างบน โอเคครับ นี่เป็นผลการยิงทดสอบลูก18เกรน แกทำลูก16เกรนมาด้วย แต่ว่ายังไม่ได้ยิง ยิง18เกรนให้ดูก่อนในคลิปนี้ที่ระยะ30 เมตร เป็นเหรียญบาทนะครับ โอเคครับ ก็ติดต่อช่องทาง Facebook นะครับเด็กดอยทำมือครับใครสนใจอยากจะซื้อมาลองยิงก็ ช่องทางนี้เลยครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ